ต้องประกาศขายน้องแดงสุดที่รักนะคะรถคู่ใจค่ะที่เก็บเงินออมซื้อเองซะแล้วนะคะในวันที่รายรับไม่มีเข้ามาเลยเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งภาระหนักค่ะในขณะที่รายจ่ายอื่นๆของลูกทุ่งสาว แนนซี่ ท็อปไลน์ก็ยังคงเดิมแต่การที่นักร้องสาวโพสต์ขายสมบัติแบบนี้นะคะเพราะว่าอยากได้เงินก้อนมาเก็บให้อุ่นใจค่ะเผื่อครอบครัวจะต้องใช้ฉุกเฉินตอนนี้ยังต่อรองราคากันอยู่ก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะแต่การโพสต์ขายรถคันโปรดก็ทำให้แฟนๆอดห่วงไม่ได้เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะ ทำใจยากค่ะเพราะว่ารถคันนี้อยู่ด้วยกันมานานเป็นรถคู่บุญที่ใช้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตใกล้ๆก็ไปมาหมดสร้างงานสร้างรายได้มาตลอด8ปีนะคะถ้าเราย้อนกลับไปแต่ก่อนเคยมีงานเรา20งานต่อเดือนตอนนี้เป็นศูนย์ค่ะเป็นแบบนี้มาเกือบ2ปีแล้วอย่างที่หลายคนบ่นนะคะผลกระทบก็มีมามากค่ะก่อนที่จะผ่อนคลายแถมเงินเยียวยาก็ไม่ได้ค่ะ
คือต้องบอกว่า อาชีพคนหาค่ำกินเช้าตอนนี้มองไม่เห็นแสงสว่างที่จะกลับมาทำงานได้เลย เพราะว่ามาตรการหรือการล็อกดาวน์หรือการผ่อนปลนผ่อนคลายแต่ละครั้งไม่เคยพูดถึงอาชีพคนบันเทิงเลยพอไม่พูดถึงเนี่ย ต้องให้เราทำตัวยังไงโอเคเงียบเราทำตามทุกอย่างให้อยู่บ้านก็คืออยู่บ้าน แต่รายจ่ายเดินไปเรื่อยๆแล้วคอยทุกวันค่ะคอย หลังล็อกดาวน์ตลอดว่า แสงสว่างของคนบันเทิงจะมาตอนไหนเฮ้ยเราวาดฝันไว้นะอาชีพของเรามันเป็นอาชีพนักร้องเราแบบเรามีความฝันเราเดินตามความฝันไปเรื่อยๆเหมือนมองไม่เห็นอนาคตว่า เราจะได้กลับไปร้องเพลงเมื่อไหร่
ขนาดชีวิตคิดแผนสำรองไว้แล้วนะคะว่านอกจากจะเป็นนักร้องยังเปิดร้านอาหารค่ะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งแต่ใครจะคิดค่ะว่าวิกฤตก็ปิดโอกาสขนาดนี้นะคะร้านผัดกระเพราค่ะที่เธออุตส่าห์ลงทุนไว้ที่สมุทรสาครก็กลายเป็นพื้นที่สีแดงจนต้องปิดกิจการตอนปีที่แล้วนะคะแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ค่ะเปิดร้านกาแฟเพราะว่าเห็นว่าเทรนด์กำลังมารายได้ก็พอมีแต่ก็ชดเชยกับงานเพลงไม่ได้นะคะตอนนี้ก็เลยคิดว่าต่อยอดค่ะไปทำช่อง YouTube ที่เคยทำไว้นานแล้วในช่อง Nancy Topline Official ตอนนี้มีผู้ติดตามเกือบ 60,000 คนแล้วล่ะค่ะทั้งคิดคอนเทนต์ตัดต่อเองหวังจะลดต้นทุนการผลิตค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นรายได้ที่ไม่ได้มากมายแต่ก็คือเป็นวิธีการดิ้นรนของเราที่ในการที่เราสามารถทำอะไรได้ทำไปก่อนที่จะมีรายได้แบบหมุนเวียนให้มันมีเพื่อจะเอามาใช้จ่ายได้ในแต่ละเดือนเนี้ยค่ะแต่ก็แบบพยายามจะไม่ท้อนะคะคือแบบเหมือนแบบพยายามที่ถ้าเราทำอะไรได้คือตอนนี้ก็คือแบบคลิปจากช่อง YouTube เนี่ยคือแนนซี่ตัดต่อเองทั้งหมดเลยคือจริงๆอ่ะ มันก็แบบจ้างเขาได้อย่างเงี้ยเราก็เลยมามองในมุมว่าถ้าเราไม่ต้องจ้างเขาเนี่ยเราทำเองเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรามีรายได้ ถึงเรายังไม่เก่งแต่ก็คือยุคนี้ในโลกโซเชียลสมัยนี้สามารถศึกษาได้อะไรเงี้ยเราพอมีพื้นฐานบ้างอะไรเงี้ยก็คือทำไปก่อน
ประโยคนึงค่ะที่ แนนซี่ ท็อปไลน์ พูดกับตัวเองเสมอเลยเมื่อต้องเจอวิกฤตอะไรก็ตาม คือเราต้องสู้เราต้องรอดให้ได้ค่ะ
รันจวน คราวก่อนนั้นฉันถึงยังนอน อกพี่ป้องกันลมเคยสุข